สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันในช่วงเช้าวันเสาร์นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ ประเทศไทยน่าจะเริ่มนะครับ มีฝนมากขึ้นนะครับ ก็ตามการคาดการณ์ของหลายๆหน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานหลักก็คือกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้คาดการณ์ในส่วนของวันนี้เนี่ย ฝนน่าจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ เมื่อดูสภาพโดยทั่วไปนะครับ ก็ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยวันนี้ก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ แล้วก็แถวตอนบนก็คือมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ตอนบนแถวประเทศเวียดนามนะครับ ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ก็ทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยเนี่ยมี ฝนเริ่มจะกลับมามากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อดูจากภาพถ่ายทางดาวเทียมตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนดึกแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ทั่วประเทศเริ่มมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็วันนี้ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางและภาคตะวันออกน่าจะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุม ทั้งวันนะครับ แล้วก็ จะเริ่มมีมากขึ้นในช่วง สายๆนะครับถึงบ่ายๆนะครับ ก็ตอนนี้หลายจังหวัดก็มีฝนนะครับเดี๋ยวมาเช็คนะครับท่านผู้ชมก็อัปเดตข้อมูลนะครับว่า วันนี้น่าจะมีฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เป็นรอบอีกรอบหนึ่งที่ฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ก็วันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการแจ้งเตือนในส่วนของจังหวัดที่ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์อากาศเช้านี้ก็จะเจอกลุ่มฝนเยอะนะครับในเวลาเช้านะครับมาแต่เช้านะครับวันนี้มาแต่เช้าในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ก็หลักๆนะครับก็แถวอีสานนะครับ อีสานตอนบนกับอีสานที่อยู่ฝั่ง ติดแม่น้ำโขงประเทศลาวนะครับ ก็จะสังเกตนะครับมีกลุ่มฝนอยู่แถว มุกดาหารนี่นะครับ มีมุกดาหารแล้วก็มีอยู่แถว สกลนครนะครับ มีมุกดาหารสกลนครแล้วกาฬสินธุ์แล้วก็ขอนแก่นบางส่วนนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่นะเวลานี้ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรนะท่านผู้ชมในช่วงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า มาเร็วเหมือนกันนะครับในส่วนของฝนนะครับ แล้วก็ที่หนักสุดตอนนี้ก็คือแถวนี้นะครับ อีกกลุ่มใหญ่เลยนะครับ แถวภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชม แถวสระแก้ว จันทบุรีระยองบางส่วนนะครับ แล้วก็กำลังเคลื่อนที่เข้าไปยังตราดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า มาแต่เช้าเหมือนกันครับในส่วนของฝนนะครับ ดูภาพรวมนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานนะครับในช่วงวันนี้นะครับ จะเห็นว่า มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ณเวลานี้แล้วก็บางพื้นที่ก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ดึกๆนะครับ แล้วก็ตอนบนของประเทศเราก็เหนือประเทศเราขึ้นไปก็มีกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับอยู่แถวเวียดนามนะครับซึ่ง ก็ เดี๋ยวช่วง บ่ายๆค่ำๆวันนี้ก็น่าจะมีมากขึ้นในส่วนของประเทศไทยนะครับ นี่คือฝนนะครับ อัปเดต real time นะครับข้อมูล real time นะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็คือหลายพื้นที่เริ่มมีฝนแล้วเป็นภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับเริ่มที่ภาคอีสานกับภาคตะวันออกก่อนครับตั้งแต่ ดึกของเมื่อคืนนี้แล้วนะครับก็ มีฝนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อดูจากโมเดลนะครับ ดูแนวโน้มโมเดลนะครับนี่ ก็จะตรงกับโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช็คโมเดลรอบนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่า พอ บ่ายๆเนี่ยสายๆเนี่ยฝนก็จะเริ่มจะเกาะขึ้นแถวภาคเหนือนะครับก็เริ่มจะเกาะตัวขึ้นแล้วก็ พอ ช่วงบ่ายนะครับประมาณเที่ยงนะครับท่านผู้ชมดูประมาณบ่ายๆนะครับ ดูสักประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงก็จะเริ่มมีฝนเกาะตัวมากขึ้นนะพอช่วงบ่ายก็มีการกระจายตัวนะครับโดยเฉพาะแถวภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ก็เริ่มจะมีฝนมากขึ้นนะครับ ก็เป็นโมเดลที่ค่อนข้างจะ ตรงนะครับในส่วนของช่วงเช้านี้ก็อีสานกับตะวันออกฝนกำลังตกนะครับบ่ายๆสายๆน่าจะแถวภาคเหนือก็น่าจะเริ่มมีมากขึ้นนะครับ แล้วพอช่วงสักประมาณนะครับเนี่ย ช่วงค่ำก็กระจายตัวดีแถวอีสานตอนบนแล้วก็อีสานล่างนะครับแล้วก็ภาคกลางบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนนะวันนี้หลายๆพื้นที่น่าจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับเริ่มวันแรกนะครับ วันแรกแล้วก็ เริ่มที่จะมี สัญญาณของฝนเกิดขึ้นหลายพื้นที่แล้วนะครับและพอไปดูดึกๆนะครับก็ยังแช่อยู่แถวอีสานอีสานจะหนักหน่อยนะครับรอบนี้ก็เตรียมรับน้ำนะครับในส่วนหลายๆพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับน้ำฝนนะครับแต่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ รับน้ำไปหลายรอบแล้วนะครับรอบนี้ก็อาจจะได้รับน้ำอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เตรียมนะครับในส่วนของ รอบนี้นะครับรอบนี้ฝนก็น่าจะอยู่ยาวพอสมควรนะครับในช่วงดึกก็ยังมีการแช่ตัวอยู่นะในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเมื่อดูจากโมเดล ภาพรวมของวันนี้นะครับ ก็คือวันเสาร์ที่24เนี่ยก็เป็นวันแรกนะครับก็จะมีการกระจายตัวของฝนได้ระดับหนึ่งนะครับได้ดีพอสมควรแล้วก็ จะมีหลายจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้อมูลในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าดูข้อมูลจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าโมเดลการเกิดฝนวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตกหนักในช่วงโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำเนี่ยอาจจะเน้นนะครับบ่ายถึงค่ำ ก็เป็นข้อมูลของฝนนะครับในวันนี้นะครับแล้วดูในส่วนของแนวโน้มการเกิดนะครับ การเกิดลักษณะของ พายุลมแรงนะครับฝนฟ้าคะนองนะครับก็ดูนะครับก็จะเห็นว่า นี่นะครับมีกลุ่มฝนนะครับเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ ก็มีกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงตั้งแต่วันนี้นะบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ทั่วประเทศก็ ถูกปกคลุมนะครับด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับ เมื่อดูลักษณะของดาวเทียมนะครับก็จะเห็นนะครับ ดูทิศทางการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนก็มี วิวัฒนาการขยายตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ภาคตะวันออกนะครับกำลังฝนกำลังตกหนักนะครับแถวจันทบุรีแถวระยองนะครับสระแก้วบางส่วนนะครับ ก็มีกลุ่มฝนขนาด ใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เช็คจากกลุ่มเมฆฝนแล้วก็เช็คจากตรงนี้นะครับ นี่คือกลุ่มฝนเช้านี้สระแก้วนะครับหนักนะครับ สระแก้วจันทบุรีบางส่วนนะครับฝนกำลังเคลื่อนไปด้านตะวันออกนะครับ จากจันทบุรีเข้าโป่งน้ำร้อนจันทบุรีก็น่าจะเข้าขลุงนะครับ แล้วก็ครอบคลุมในส่วนของสระแก้วในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ เมื่อชั่วโมงที่แล้วก็น่าจะอยู่แถวแกลงแถวระยองนะครับแล้วก็เคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันออกนะครับ ในเช้านี้นะครับ ก็เป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะแถวอีสานก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีบึงกาฬนะครับที่ฝนข้ามมาจากประเทศลาวนะครับ ที่บึงกาฬฝนข้ามมาจากประเทศลาว ก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังตกนะครับณเวลานี้ช่วงเช้าวันนี้นะท่านผู้ชม ก็เป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาบ้างครับว่า จังหวัดไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตกหนักในวันนี้ ก็ฝนเริ่มเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นะครับก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประมาณ 40-30% นะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออก 60% นะครับภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับเน้นที่ แม่ฮ่องสอนครับ เชียงใหม่ เชียงรายนะครับพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์และตากนะครับในส่วนของ ภาคเหนือนะครับ 40% ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่เช่นกันนะครับมีฝนตกหนักบางแห่งเน้น หนองคายนะครับบึงกาฬ อุดรธานีสกลนครนครพนม มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ นี่คือในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับ เน้นนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีนะครับ ภาคกลางนะครับ ฝน 30% ของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช่นกันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง เพิ่มขึ้นนะครับ 40% ของพื้นที่นะครับ ส่วนภาคที่ฝนตกเยอะที่สุดวันนี้น่าจะเป็นภาคตะวันออกนะครับตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่นครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดนะครับนี่คือในส่วนของภาคตะวันออกนะครับแนวโน้มฝนก็ เยอะพอสมควรนะครับ 60% นะครับเกินครึ่งนะครับแล้วก็ช่วงเช้านี่ฝนก็ละเลงอยู่ณเวลานี้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นที่ตรังนะครับและสตูลนะภาคใต้นี้ฝนน้อยนะครับรอบนี้ภาคใต้วันสองวันนี้ฝนยังน้อยอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ เป็นภาคเดียวนะครับที่ฝนน้อยภาคอื่นฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับ เน้นสงขลาปัตตานี ยะลาและนราธิวาสนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของฝนนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ฝนในช่วงบ่ายน่าจะเริ่ม มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในวันนี้ท่านผู้ชมก็ ระมัดระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับในบางพื้นที่นะครับระวัง พื้นที่เสี่ยงนะครับน้ำท่วม นะครับ ก็เป็นข้อมูลของกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณคำติชมทุกคำนะครับแล้วก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ